ข้อ 1.4 นะครับเขาบอกว่า นิเสธของ sum x จุดๆๆและครับจุดๆๆนะครับข้อนี้ให้เราสังเกตว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนจาก sum x เนี่ยให้กลายเป็น all x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนจาก sum เป็น all หรือจาก all เป็น sum เนี่ยมันมีแค่อันเดียวถูกไหมครับ ก็คือการกระจายนิเสธเข้าไปใช่ไหมครับ นี่นะครับก็คืออันนี้ก็คือสูตรของการกระจายนิเสธ นะครับก็คือกระจายนิเสธเข้าไปใน sum มันก็จะกลายเป็น all ใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรครับให้ px เนี่ยเป็น root x เท่ากับ 4 และ qx เนี่ย ให้เป็น x ไม่เท่ากับ 16 เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเขียนได้ว่าเป็นนิเสธของ sum x เนี่ยก็คือ px และ qx นะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนจาก sum x เนี่ยให้มันกลายเป็น all x นะครับก็คือการกระจาย นิเสธเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น all x นะครับและอีกอันนึงก็คือ เราต้องกระจาย sum เนี่ยเข้าไปในวงเล็บถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็น แบบนี้นะครับ โอเคคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหม มันก็คืออะไรครับมันก็คือการกระจายนิเสธ เข้าไปใน แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น ตัว p กับ q เนี่ยมันก็จะกลายเป็นนิเสธทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็ เปลี่ยนจากและเนี่ยให้กลายเป็น หรือเนาะ มันก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งเราก็กระจายให้เหมือนแบบนี้นะครับก็จะเป็น px หรือ นิเสธของ qx นะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตนิดนึงนะเฮ้ยเราได้ o แล้วว่ะ เพียงแต่ว่า เราเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นมีเลยว่ะพี่ <laughs> ไม่เห็นมีเลยหรือแล้วก็ ถ้าแล้วไม่เห็นมีเลยเพราะหน้าที่ของเราคือเปลี่ยน หรือเนี่ยให้เป็น ถ้าแล้วถูกไหมครับมันก็จะมีแค่อันเดียวถูกไหมครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือถ้า p ถ้าเอาจากสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมกัน สี่เหลี่ยมถ้าสี่เหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมเนี่ย เราจะพบว่า มันจะเป็นในลักษณะที่อะไรครับ ตัวแรกที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะตรงข้ามกันนะครับแล้วก็เชื่อมด้วยหรือ นะครับแล้วตัวท้ายเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสังเกตนะ ตัวหน้าเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากถ้าแล้ว เป็นหรือเนี่ยหรือถ้าหรือเป็นถ้าแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะเปลี่ยนครับ ความหมายก็คือว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ ไอตัวเนี้ย เฮ้ยตัวหน้าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเว้ย ถูกไหม มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็น จากมีนิเสธมันก็จะกลายเป็นไม่มีนิเสธถูกไหมครับ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยเปลี่ยนไหม สามเหลี่ยมเนี่ยเปลี่ยนไหมสามเหลี่ยมไม่เปลี่ยนถูกไหมครับก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับเป็น qx นะครับ ทีนี้ยังไม่รู้เนาะแต่ว่า ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยน px กับ qx เนี่ยให้กลับมาเป็นรูปเหมือนข้อด้านบนนะครับ px เป็นเท่าไหร่ครับ px เป็น root x เนี่ยมันจะเท่ากับ4เนาะ แล้วก็เชื่อมด้วยถ้าแล้วเนาะ qx นะครับแต่ว่ามันมีนิเสธก็คืออะไรครับ ตอนแรกเนี่ยมันไม่เท่าใช่ไหม มีนิเสธก็เลยต้องเท่าครับ ทีนี้เนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ยว่ามันเป็นกอไก่หรือขอไข่ นะครับแน่นอนนะครับมันคือข้อ กอไก่อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็แย่แล้วข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่นะครับ ทีนี้มาดูข้อ 1.5 กันบ้างดีกว่านะครับข้อ 1.5 เนี่ยก็คือเราสังเกตดีๆนะเฮ้ย มัน rx ทั้งคู่เลยว่ะเพียงแต่ว่าเฮ้ยไอตัวนี้เนี่ย มันมีไม่เป็นสมาชิกด้วยอ่ะก็คือตอนแรกมันเป็นมีคำว่าเป็นสมาชิกถูกไหมมันต้องเปลี่ยนว่าไม่เป็นสมาชิก แต่ว่ามาดูข้อกอไก่ก่อนดีกว่านะครับวิเคราะห์เฮ้ย เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหม คนเห็นอะไรไหมครับ เฮ้ย มันสลับที่นี่หว่า ถูกไหมมันสลับที่ นะครับพี่เคยบอกไปแล้วเนาะก็ง่ายๆครับจะดูว่ามันสลับที่ได้ไหมก็แทนตัวหนึ่งให้เป็นเท็จแทนตัวหนึ่งให้เป็นจริงนะครับ ถ้าจริงแล้วเท็จก็เป็นเท็จถูกไหมครับสลับที่ล่ะ มันจะกลายเป็นเท็จไหม ไม่มันจะกลายเป็นจริงแทนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยไม่น่าใช่ ถูกไหมครับแต่คำถามคือว่าทำไมมันเปลี่ยนมาแล้วมันเป็นตรงข้ามล่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราให้ px เนี่ยเป็น x เป็นสมาชิกของ r แล้วก็ qx นะครับก็คือ x เนี่ยเป็นสมาชิกของ z เนี่ยหมายถึงจำนวนเต็มนะครับ ก็จะมีทั้งเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์นะครับ พี่ก็เลยจะได้เป็น rx ของ px ถ้า px แล้ว qx เนาะ ซึ่ง การที่เราจะเปลี่ยนจากตัวเนี้ยให้เป็นตัวเนี้ยครับ เราต้องเปลี่ยนแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าพี่มี p ถ้า p แล้ว q มันจะได้แบบนี้ครับ ก็คือถ้าเปลี่ยนแล้วยังตัวเครื่องหมายยังเหมือนเดิมเนี่ยมันต้องสลับที่ครับจาก q อยู่ด้านหลังตอนแรกเนี่ยครับมันจะกลายมาเป็นอยู่ด้านหน้าทันทีครับ การที่สลับ p กับ q ไปอยู่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยอย่าลืมนะเราต้องเติมนิเสธเข้าไปด้วยนะครับทั้งคู่เลยนะครับ โอเคไหมครับมันสลับที่ได้นะถ้าแล้วแต่ว่า เราต้องใส่เครื่องหมายนิเสธของทั้งคู่ด้วยนะครับ โอเคไหมครับมันก็จะเป็นอะไรครับ มันก็จะเป็น Q มาอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ P ไปอยู่ด้านหลังและก็ที่สำคัญเลยใช่ไหมครับอย่าลืมเติมนิเสธทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้มันก็จะเป็น qx เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรครับ เป็น x เนี่ยมันจะเป็นสมาชิกของ z แต่ว่าอันนี้มันเป็นนิเสธของ qx เนาะมันก็เลยเป็นอะไรครับ มันก็เลยเป็นx เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม นะครับแล้วก็ px อันเดิมเนี่ยมันเป็น x เนี่ยมันเป็นสมาชิก มีนิเสธก็เลยเป็น x เนี่ยมันไม่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม นะครับก็ตอบได้เลยนะครับ